สิ่งที่เขาไม่เห็นค่า อย่าเอามาแบกใจ ประโยคสั้นๆนี้คือประตูสำคัญของการพ้นทุกข์ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะความทุกข์จำนวนมากในชีวิตเราไม่ได้เกิดจากสิ่งที่หนักเกินกำลัง แต่เกิดจากใจที่ไปยึดในสิ่งที่ไม่ควรยึด ไปให้ค่ากับคนที่ไม่เห็นค่าเรา ไปคาดหวังจากใจที่ไม่ได้ตั้งใจจะรักษาใจเราเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะตัณหา ความอยาก ความคาดหวัง ความต้องการให้เป็นอย่างใจเรา เมื่อเราอยากให้ใครเห็นคุณค่าเรา แต่เขาไม่เห็น ใจจึงดิ้นรน ใจจึงหนัก ใจจึงเจ็บ ทั้งที่ความจริงแล้ว การที่เขาไม่เห็นค่า ไม่ได้ทำให้คุณค่าของเราลดลงเลยแม้แต่น้อย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาไม่เห็นค่า แต่อยู่ที่เราเอาความไม่เห็นค่านั้นมาผูกไว้กับใจ เอาการกระทำของเขามาตัดสินคุณค่าของตนเอง เมื่อใจไปฝากไว้กับใคร ใจเราก็ไม่เป็นอิสระ เมื่อใจไปแบกสิ่งที่เขาไม่รับ ใจก็เหนื่อยโดยไม่จำเป็น ในหลักธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นความจริงว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง ใจคนก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกของคนก็เปลี่ยนได้ หากเราเอาใจไปผูกกับของไม่เที่ยง ใจก็ต้องสั่นไหวเป็นธรรมดา แต่เมื่อเรามีสติรู้ทัน เห็นตามความเป็นจริงว่า เขาไม่เห็นค่าก็เป็นเพียงสภาพหนึ่งของโลก ไม่ใช่คำพิพากษาชีวิตเรา ใจจะเริ่มคลายออกเอง การไม่แบกสิ่งที่เขาไม่เห็นค่า ไม่ใช่การตัดใครออกด้วยโทสะ แต่คือการวางด้วยปัญญา วางอย่างผู้รู้ วางอย่างเข้าใจเหตุและผล เมื่อเขาไม่ให้คุณค่า เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาหัวใจไปวางไว้ตรงนั้น เพราะใจที่รู้คุณค่าของตนเองจะไม่ร้องขอการยอมรับจากใคร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดูแลใจตนเองก่อน เพราะใจคือที่ตั้งแห่งทุกข์และสุข หากเราเอาใจไปแบกสิ่งที่ไม่ควรแบก ใจก็เป็นทุกข์เอง แต่เมื่อเราวางได้ ใจก็เบา เมื่อใจเบา ปัญญาก็เกิด และเมื่อปัญญาเกิด เราจะเห็นชัดว่า สิ่งที่เขาไม่เห็นค่า ไม่ควรค่าแก่การเอามาทำร้ายใจเราเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเราเริ่มมองเห็นความจริงตามหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีเหตุมีปัจจัยเสมอ และเหตุสำคัญก็คือการเอาใจไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไปหวังให้คนอื่นคิดอย่างที่เราอยากให้คิด รู้สึกอย่างที่เราอยากให้รู้สึก ทั้งที่ในความเป็นจริง ใจของใครใจของมัน ไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนัตตา ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่ความรู้สึกของคนอื่น แม้แต่ท่าทีที่เขามีต่อเรา หากเราหลงคิดว่าเขาควรเห็นค่าเรา ใจเราก็เริ่มสร้างภาระให้ตนเองโดยไม่รู้ตัว ภาระนั้นไม่ใช่ของเขา แต่เป็นของใจเราที่ไปยึดไว้ หลายครั้งใจเราทุกข์ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเราไปให้ความหมายกับการกระทำของเขามากเกินไป เอาความเมินเฉยของเขามาตีค่าเป็นความด้อยของตน ทั้งที่ตามหลักธรรมะแล้ว การกระทำของผู้อื่นเป็นเพียงผลของเหตุในใจเขา ไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมดของเราเลย เมื่อใจยังไม่เข้าใจธรรม ใจจะถามตลอดว่า ทำไมเขาไม่เห็นค่าเรา ทำไมเขาไม่เลือกเรา ทำไมเราไม่สำคัญ คำถามเหล่านี้เองที่ค่อยๆกัดกินใจ ทำให้ใจหนัก ทำให้ใจหม่น แต่เมื่อสติเริ่มทำงาน ใจจะเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า สิ่งนี้ควรค่าแก่การแบกใจเราหรือไม่ และเมื่อถามด้วยปัญญา คำตอบจะค่อยๆชัดขึ้นเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักประมาณในอารมณ์ รู้จักวางใจให้ถูกที่ เพราะใจที่วางผิดที่จะพาไปสู่ความทุกข์โดยไม่จำเป็น เมื่อเราฝากใจไว้กับการยอมรับของคนอื่น ใจเราก็ต้องขึ้นลงตามอารมณ์เขา วันไหนเขาดีใจเราก็ดี วันไหนเขาเฉยใจเราก็พัง นี่คือความไม่เป็นอิสระของใจ การไม่เอาสิ่งที่เขาไม่เห็นค่ามาแบกใจ จึงเป็นการฝึกใจให้กลับมาอยู่กับความจริง อยู่กับสิ่งที่ควบคุมได้ คือการกระทำของเรา ความคิดของเรา และการดูแลใจของเราเอง เมื่อใจไม่ต้องวิ่งตามการยอมรับ ใจจะเริ่มสงบ และความสงบนั้นเองจะทำให้เราเห็นชีวิตชัดขึ้นทีละน้อย ในทางธรรมะ ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนรักเรา แต่เกิดจากการที่ใจไม่ดิ้นรนจะให้ใครมารับรองคุณค่าเรา เมื่อใจหยุดเรียกร้อง ใจจะหยุดเจ็บ และเมื่อใจหยุดเจ็บ ปัญญาจะเริ่มทำหน้าที่ทำให้เราเห็นว่า สิ่งใดควรเก็บไว้ และสิ่งใดควรวางลง เมื่อใจเริ่มเห็นตามความเป็นจริงมากขึ้น เราจะค่อยๆเข้าใจว่า การที่ใครสักคนไม่เห็นค่าเรา ไม่ได้เป็นความผิดของเขา และก็ไม่ได้เป็นความผิดของเราเช่นกัน แต่มันคือธรรมชาติของโลก ที่คนแต่ละคนมีระดับจิตใจ มุมมอง และเงื่อนไขชีวิตแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตามความต้องการของใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อใจยังไม่เข้าใจเหตุปัจจัย ใจจะพยายามฝืน พยายามเปลี่ยนใจคนอื่น พยายามพิสูจน์คุณค่า พยายามเรียกร้องความสำคัญ และยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งที่พยายามนั้นอยู่นอกอำนาจของเราโดยสิ้นเชิง ในหลักธรรม พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้ระวังการเอาอารมณ์ไปผูกกับผู้อื่น เพราะอารมณ์ที่ผูกไว้กับคนอื่น จะกลายเป็นโซ่ที่ล่ามใจเราไว้ เมื่อเขาเปลี่ยน ใจเราก็สั่น เมื่อเขาเฉย ใจเราก็ว่างเปล่า ทั้งที่ใจควรเป็นที่พึ่งของตนเอง ไม่ใช่ฝากชีวิตไว้กับความรู้สึกของใคร การแบกสิ่งที่เขาไม่เห็นค่า จึงไม่ใช่ความรัก แต่คือความหลง หลงคิดว่าการอดทน การยอมเจ็บ จะทำให้เราได้รับการยอมรับในวันหนึ่ง ทั้งที่ตามหลักธรรมะแล้ว ความรักที่แท้จริงต้องไม่ทำร้ายใจตนเอง และปัญญาจะไม่พาเราอยู่ในที่ที่ใจถูกลดคุณค่าอยู่ซ้ำๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักสังเกตใจ ทุกครั้งที่ใจรู้สึกน้อยใจ เสียใจ หรือรู้สึกไม่พอ นั่นคือสัญญาณว่าใจเริ่มแบกบางสิ่งที่ไม่จำเป็น หากเรามีสติทัน ใจจะเห็นทันทีว่า ความเจ็บนี้ไม่ได้เกิดจากเขา แต่เกิดจากความคาดหวังที่ใจเราไปสร้างขึ้นเอง เมื่อสติทำงาน ใจจะเริ่มถอยออกมาเป็นผู้ดู ดูความรู้สึก ดูอารมณ์ ดูความอยากให้เขาเห็นค่า และเมื่อดูด้วยความไม่เข้าไปเป็น อารมณ์จะค่อยๆอ่อนกำลังลง นี่คือทางแห่งการคลายทุกข์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการรู้ทันและปล่อยวาง การวางสิ่งที่เขาไม่เห็นค่า จึงไม่ใช่การตัดความสัมพันธ์อย่างรุนแรง แต่คือการขยับใจกลับมาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ คืออยู่กับสติ อยู่กับความจริง เมื่อใจอยู่ถูกที่ ใจจะไม่เรียกร้อง และเมื่อใจไม่เรียกร้อง ความสงบจะเริ่มแผ่ขยายอย่างเงียบๆภายในใจเราเอง
เมื่อใจค่อยๆกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่งว่า การที่ใครไม่เห็นค่าเรามิได้ทำให้ชีวิตเราต้องหยุด แต่การที่เราเอาเรื่องนั้นมาแบกใจต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตเราเดินต่อได้ยาก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างเหตุภายนอกกับการปรุงแต่งภายใน เพราะเหตุภายนอกเกิดแล้วก็ดับไป หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อรอการยอมรับ รอคำว่ามีค่า รอให้ใครสักคนมองเห็น ทั้งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่า ใจที่รอพึ่งสิ่งภายนอก คือใจที่ยังไม่เป็นอิสระ เพราะอิสระแท้จริงเกิดจากใจที่ไม่ต้องรอใครมายืนยันความหมายของตนเอง เมื่อเราเริ่มเข้าใจธรรม ใจจะค่อยๆเปลี่ยนจากการถามว่า เขาคิดกับเราอย่างไร มาเป็นเรากำลังดูแลใจเราอย่างไร เพราะคำถามแรกพาใจออกนอก แต่คำถามหลังพาใจกลับบ้าน และเมื่อใจกลับมาอยู่กับตัวเอง ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าที่ไม่ผันแปรตามสายตาของใคร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ยังดิ้นรนเพราะคำพูดหรือท่าทีของคนอื่น ยังเป็นใจที่ถูกโลกครอบงำ แต่ใจที่รู้เท่าทันอารมณ์ของตน คือใจที่เริ่มพ้นจากอำนาจโลกธรรม เมื่อมีสติรู้ว่าใจเริ่มเจ็บ เพราะความไม่เห็นค่า เราจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บนั้นลากใจเราไปไกล แต่จะหยุด ดู และเข้าใจมันอย่างสงบ การแบกใจไว้กับคนที่ไม่เห็นค่าเรา เปรียบเหมือนการอุ้มของหนักที่ไม่จำเป็น ยิ่งอุ้มไว้นาน ใจก็ยิ่งล้า แต่เมื่อมีปัญญา เราจะรู้ว่าของชิ้นนี้ไม่ใช่ของเรา และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร การวางลงจึงไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรี แต่คือการรักษาใจ ในทางธรรมะ การรักษาใจสำคัญกว่าการรักษาภาพลักษณ์ เพราะภาพลักษณ์หลอกตา แต่ใจเป็นที่ตั้งของทุกข์และสุข หากใจถูกดูแลด้วยสติ ต่อให้โลกไม่เห็นค่า ใจก็ยังตั้งมั่นอยู่ได้ ไม่หวั่นไหวไปตามคำพูดหรือการกระทำของใคร เมื่อเราไม่เอาสิ่งที่เขาไม่เห็นค่ามาแบกใจ เราจะมีพลังเหลือพอ เหลือพอที่จะเมตตาตนเอง เหลือพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเหลือพอที่จะเดินออกจากสิ่งที่บั่นทอนใจ โดยไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องเกลียด แต่เดินออกมาด้วยความเข้าใจ เพราะใจที่เข้าใจธรรมจะไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำด้วยการยึดสิ่งที่ไม่ควรยึด และเมื่อใจเริ่มเบาเช่นนี้ ความสงบจะค่อยๆแทรกเข้ามาโดยไม่ต้องเรียกหา ปัญญาจะค่อยๆทำงานโดยไม่ต้องฝืน และเราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ใจที่ไม่แบกสิ่งที่เขาไม่เห็นค่า คือใจที่กำลังเดินอยู่บนทางแห่งอิสระ อย่างเงียบงัน แต่มั่นคง
เมื่อใจเริ่มสัมผัสความเบานั้นได้จริง เราจะค่อยๆเห็นว่า ความสุขไม่ได้หายไปเพราะใครไม่เห็นค่าเรา แต่ความสุขหายไปตอนที่เราเอาใจไปผูกกับการยอมรับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่หวังพึ่งสิ่งภายนอกมากเกินไป จะอ่อนแรงง่าย เพราะสิ่งภายนอกไม่เคยอยู่ในอำนาจของเราเลย หลายครั้งที่ใจเราเจ็บ ไม่ใช่เพราะเขาปฏิเสธ แต่เพราะใจเราสร้างเรื่องราวต่อจากการปฏิเสธนั้น ใจคิดต่อ ใจตีความต่อ ใจตัดสินตนเองต่อ และการคิดต่อเหล่านี้เองที่กลายเป็นไฟเผาใจ ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นจบไปนานแล้ว ในคำสอนของพระพุทธเจ้า การดับทุกข์ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนคนอื่น แต่เริ่มจากการหยุดใจตนเองไม่ให้ปรุงแต่งต่อ เมื่อมีสติรู้ว่าใจเริ่มไหลไปหาความคาดหวัง ใจเริ่มอยากให้เขาเห็นค่า เราเพียงรู้ทัน ไม่ตาม ไม่ต่อต้าน แค่เห็นตามจริงว่า นี่คืออาการของใจที่กำลังแบกภาระ การรู้ทันเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันคือจุดที่ใจเริ่มเป็นอิสระจากอารมณ์ เมื่อใจไม่วิ่งตาม อารมณ์ก็จะค่อยๆหมดแรงไปเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อารมณ์ทั้งหลายเกิดเพราะเหตุ เมื่อเหตุหมด อารมณ์ก็ดับ และเหตุสำคัญของความทุกข์ก็คือการยึด ใจที่ยังยึดการเห็นค่าจากผู้อื่นจะไม่เคยอิ่ม ต่อให้เขาให้ค่าในวันนี้ ใจก็จะกลัวเสียค่าในวันหน้า นี่คือความไม่มั่นคงของใจที่ยังฝากไว้กับโลก แต่เมื่อใจเริ่มรู้จักพอ รู้จักวาง ใจจะไม่ต้องวิ่งหาอะไรมาเติมเต็มอีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นโทษของการยึด เพราะการยึดไม่เคยให้ความปลอดภัย มีแต่ทำให้ใจหวั่นไหว เมื่อเรายึดว่าเขาต้องเห็นค่าเรา ใจเราก็ต้องคอยระแวง คอยกลัว คอยตรวจสอบสายตาและท่าทีของเขาอยู่ตลอดเวลา ใจเช่นนี้ไม่มีวันสงบได้จริง การไม่เอาสิ่งที่เขาไม่เห็นค่ามาแบกใจ จึงเป็นการคืนพลังให้ชีวิต พลังที่เคยหมดไปกับการคิดวน การน้อยใจ การรอคอย จะค่อยๆกลับคืนมา และพลังนั้นเองจะทำให้เราเริ่มมองเห็นทางเดินของตนชัดขึ้น โดยไม่ต้องมีใครมากำหนดให้ ในทางธรรมะ ใจที่ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันจะไม่เจ็บซ้ำกับอดีต และไม่กังวลกับอนาคต เมื่อใครไม่เห็นค่าเราในขณะนี้ ใจที่มีสติจะรู้ว่า นี่เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่ง ไม่ใช่ความหมายของทั้งชีวิต และไม่จำเป็นต้องเอาเหตุการณ์ชั่วคราวนี้มาทำร้ายใจตนเองอย่างยาวนาน เมื่อฝึกใจเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นอย่างเงียบๆ แข็งแรงจากภายใน ไม่ใช่แข็งเพราะคำชม ไม่อ่อนเพราะคำเมิน ใจจะเริ่มยืนอยู่ได้ด้วยตนเอง และในความยืนอยู่ได้นั้น จะมีความสงบที่ไม่ต้องอธิบาย แต่สัมผัสได้จริงในทุกลมหายใจ
เมื่อใจเริ่มตั้งมั่นจากภายในมากขึ้น เราจะค่อยๆเห็นว่า ความทุกข์ที่เคยหนักหนา แท้จริงแล้วไม่ได้หนักเพราะเหตุการณ์ แต่หนักเพราะใจเราเคยแบกมันไว้ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นความจริงของใจว่า ใจที่ไม่รู้เท่าทันตนเอง จะเป็นผู้สร้างภาระให้ตนเองโดยไม่รู้ตัว และภาระที่หนักที่สุดก็คือการเอาความไม่เห็นค่าของผู้อื่นมาผูกเป็นคุณค่าของชีวิตเรา เมื่อใจยังเผลอเอาตัวเองไปเปรียบกับสายตาคนอื่น ใจจะไม่มีวันสงบ เพราะสายตาคนไม่เคยหยุดนิ่ง วันนี้เขามองดี พรุ่งนี้เขาเฉย มะรืนเขาอาจลืม ใจที่ผูกกับสิ่งเช่นนี้ ย่อมแกว่งไปมาตลอดเวลา พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ถอนใจออกจากโลกธรรม ถอนออกจากการได้และเสีย จากการยกย่องและดูหมิ่น เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดาของโลก
การไม่เอาสิ่งที่เขาไม่เห็นค่ามาแบกใจ คือการเริ่มถอนใจออกจากการตกเป็นเหยื่อของโลก ใจไม่ต้องคอยพิสูจน์ ไม่ต้องคอยอธิบาย ไม่ต้องคอยเรียกร้อง เมื่อใจไม่ต้องดิ้นรนเช่นนี้ ความสงบจะเริ่มมีที่ยืน แม้ท่ามกลางความไม่เข้าใจของผู้คน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ฝึกดีแล้วจะเป็นที่พึ่งของตนเองได้ แต่ใจที่ยังปล่อยให้ความคาดหวังนำทาง จะกลายเป็นใจที่ถูกลากไปด้วยอารมณ์ เมื่อเขาไม่เห็นค่า ใจที่ยังไม่ฝึกจะรีบตัดสินตัวเอง รีบลดค่าตัวเอง รีบโทษตัวเอง ทั้งที่ในความเป็นจริง คุณค่าของชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความเห็นของใคร เมื่อเรามีสติรู้เท่าทันอาการเหล่านี้ ใจจะเริ่มหยุดก่อนจะเจ็บลึก หยุดก่อนจะคิดซ้ำ หยุดก่อนจะทำร้ายตนเอง นี่คือการทำงานของสติที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ เพราะสติไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้ใจไม่หลงไปกับปัญหา การแบกใจไว้กับสิ่งที่เขาไม่เห็นค่า คือการเอาหัวใจไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครดูแล แต่การดึงใจกลับมาอยู่กับสติ คือการพาหัวใจกลับบ้าน บ้านที่ไม่ต้องมีใครยอมรับ บ้านที่ไม่ต้องแข่งขัน บ้านที่ใจได้พักอย่างแท้จริง ในทางธรรมะ ใจที่พักได้จะเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในทุกความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกความคาดหวัง และไม่จำเป็นต้องอธิบายคุณค่าของตนเองให้ใครเข้าใจ เพราะคนที่พร้อมจะเห็นค่า เขาไม่ต้องการคำอธิบาย และคนที่ไม่เห็นค่า ต่อให้อธิบายมากเท่าไหร่ ใจก็ยังต้องเหนื่อยอยู่ดี พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เลือกแบกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต่อการพ้นทุกข์ ไม่ใช่แบกทุกคำพูด ทุกท่าที